มือแต่ว่าต้องเรียนว่าบ้านเยอะจริงๆจึงจึงต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าเกินกว่าครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วล่ะที่เป็นสีเขียวฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้แต่ว่าบ้านที่มีปัญหาหนักๆก็คือสีเหลืองและสีแดงในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ก็เหลือประมาณสาม สามพันกว่าหลังได้ที่รอการสำรวจนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากการสำรวจ สามพัน กว่าหลังตรงนี้แล้วนะคะแบบแปลนตอนนี้เราเรามีบ้านแบบพอดีพอดีอยู่สองแบบนะถ้าดิฉันนำได้ก็คือเดี่ยว
อืม ค่ะ
กับเอาเดี่ยวกับเดี่ยวมาชนกัน
ค่ะ
แล้วเรามีแบบอื่นเพิ่มมาด้วยไหมคะหรือว่าตอนนี้ก็เป็นหลักอยู่สองแบบที่พร้อมแจกฟรีนะคะพร้อมแจกฟรีให้ใครที่ของ
ค่ะก็ก็เป็นหลักในตัวนี้ก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคุณสุริยะซึ่งเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบเนี่ยได้กำลังทำแบบนี้ให้เป็นบ้านต้านแผ่นดินไหวอยู่ดังนั้นเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันกับคณะคณะของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะร่วมกับทางอาจารย์เสรีด้วยเพื่อที่จะปรับแบบซึ่งวันนี้ตอนเย็นๆเนี่ยเขาจะพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะทำให้เรื่องของอาคารเนี่ยปลอดภัยจริงๆนำไปสร้างเนี่ยพี่น้องประชาชนในเชียงรายก็สบายใจได้ว่าหลังเนี่ยจะสามารถต้านแผ่นดินไหวได้ถ้าหากเกิดเหตุอีกก็จะไม่ไม่เกิดการพังอย่างที่ว่ามาได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะและอย่างในกรณีของการแจกเงินตามเกณฑ์ของราชการนะนะ
อืม
คุณดารินพอทราบความคืบหน้าบ้างไหมว่าตอนนี้ทางจังหวัดจัดแจกไปมากน้อยขนาดไหนเพราะพังทั้งหลังนี่สามหมื่นใช่ไหมฮะนอกนั้นก็ว่าไปตามอะไรพังในบ้านบ้างก็คิดประตูวงกบหน้าต่างไปตอนนี้เขาเริ่มทยอยแจกไปมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ทยอยแจกไปได้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะก็คือ
ค่ะ
สามหมื่นสองพัน บาทเนี่ยที่เบื้องต้นเนี่ยทยอยแจกเกือบครบแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ค่อยเพียงพอสำหรับประชาชนแล้วค่ะโดยเฉพาะคนที่บ้านพังทั้งหลังซึ่ง
อื ม
สามหมื่นสองพัน บาทนี่คงไม่พอแน่ๆแต่ว่าก็คงต้องรอการเสนอเข้าไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งสำหรับส่วนกลางที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับชาวบ้านที่บ้านเสียหายหนักๆบ้านพังทั้งหลังอย่างนี้นะคะมันก็เลยเป็นปัญหาต่อเนื่องมาว่าชาวบ้านมีเงินอยู่แค่นี้จะทำอย่างไรได้กับชีวิตตัวเองในเวลานี้ซึ่งก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะเราจะหาทางช่วยได้อย่างไรทั้งเครือข่ายที่มีองค์ความรู้อย่างเช่นวิศวกรรมสถานสถาปนิกสยามรวมทั้งหน่วยงานอื่นๆอย่างมูลนิธิค่ะที่มีความเชี่ยวชาญปีปีหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าสร้างบ้านเพื่อผู้ประสบภัยเนี่ยเป็นพันหลังมาแล้วนะคะต่อปี
อืม อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ใช่
ฉะนั้นจะมีความเชี่ยวชาญในการเข้าไปก่อสร้าง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทางสองหน่วยงานแรกเนี่ยเขาก็ยินดีมากเพราะเขาก็ถามอยู่ว่าเราจะเอาใครเป็นช่างผู้ควบคุมการก่อสร้างในพื้นที่อะค่ะ
โอ้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาแล้วดีใจจังเลย
ค่ะ
แสดงว่าเราอาจจะได้หนึ่งร้อยบวกเจ็ดสิบหรือบวกบวก
<laughs> บวกบวก
ค่ะ
<laughs> ถ้าถ้ามีคนบริจาคกันเยอะนะถ้ามีคนบริจาคมาก็ก็ยินดี
ค่ะ ถ้ามีคนบริจาคเยอะใช่ค่ะ คือ ค่ะ เป็นเป็นแค่เฟสแรกที่เราตั้งความหวังว่าเราจะทำหนึ่งร้อยหลัง ถ้ามีผู้บริจาคสนใจมากขึ้น
อืม
เราก็จะทำได้มากขึ้นนะคะ
ดีดีนะคะหรือว่าถ้าเกิดในส่วนของ
ค่ะ
Thai PBS เรามีงบประมาณที่บริจาคเพิ่มเข้ามาก็จะได้ร่วมกันนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
งบประมาณที่บริจาคเนี่ยนะคะเรามีหมายเลขบัญชีให้ด้วยนะท่านผู้ชมคะเราก็สามารถบริจาคกันเข้ามาได้นะชื่อบัญชีว่าเพื่อน Thai PBS กู้วิกฤตแผ่นดินไหวค่ะนะบัญชีธนาคารกสิกรไทยประเภทออมทรัพย์นะคะสาขาห้าแยกพ่อขุนแมงรายเลขที่บัญชี สี่ ห้า ห้า สอง สอง ศูนย์หนึ่งห้าสี่ห้า ใบเสร็จมีใช่ไหมคะคุณนรินทร์
ใช่ค่ะ ใบเสร็จจากมูลนิธิเนี้ยออกให้นะคะ
เนาะ
นอกจากนั้นแล้วมีบางส่วนเหมือนกันที่บอกว่าอยากบริจาคให้กับทางโรงเรียน แล้วก็ให้ออกใบเสร็จจากทางโรงเรียนได้ไหม
อืม
ก็สามารถได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือประสานเข้ามาที่ Thai PBS เนี่ยนะคะ ที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว ก็จะมีผู้ประสานงานจากมูลนิธิ Thai PBS เนี่ยค่ะ ที่จะประสานให้สามารถออกใบเสร็จจากโรงเรียนโดยตรงได้เช่นเดียวกันนะคะ
จะจับคู่ให้นะภาษาอังกฤษก็แมทชิ่งนะว่า
อ่า ค่ะ
ท่านบริจาคให้โรงเรียนนี้เดี๋ยวให้โรงเรียนนี้ออกใบเสร็จให้โดยตรงนะแสนแสนหนึ่งสองแสนห้าแสนก็ว่าไปเพราะว่าในการบริจาคเงินให้กับสถาบันการศึกษาจะลดหย่อนได้สองเท่าอันอันนี้ก็
ค่ะ
อืมอืม
คือข้อดีแต่ในขณะเดียวกันอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันนะนะคุณดารินว่าวัดก็เสียหายเยอะนะคะเท่าที่ทราบนะมีพระเดชพระคุณเจ้านะคะท่านเจ้าอาวาสหรือว่าพระในหลายวัดที่ชมรายการสถานีประชาชนอยู่ถ้าหากว่าวัดที่กรุงเทพหรือว่าวัดในจังหวัดอื่นๆไม่ได้ลำบากเดือดร้อนและประสงค์จะช่วยเหลือวัดด้วยกันจะร่วมบริจาคหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าควรจะบริจาคไปที่วัดไหนอย่างไรเนี่ยคุณนรินทร์เราพอมีศูนย์กลางให้ไหมคะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วัดไหนแดงวัดไหนเหลืองวัดไหนเขียวอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีก็มีการประเมินมาแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีข้อมูลอยู่ที่ศูนย์ประสานงานของ Thai PBS นี้นะคะ
อืม
แล้วก็ทางมูลนิธิ Thai PBS เองนะคะ ก็มีความประสงค์อยากจะช่วยเหลือโครงการของวัดเหมือนกัน กำลังจะตั้งผ้าป่าเพื่อวัดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
อืม
โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวัดพระรามเก้า ก็จะช่วยระดมทุน
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นกองผ้าป่ากองหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมวัดต่างๆ ที่ตอนนี้เสียหาย แล้วก็ยังหางบประมาณไม่ได้อยู่ในเวลานี้ค่ะ
อืม ดิฉันกำลังนึกถึงอะไรรู้ไหมคะคุณดวงกมลแล้วก็ทางคุณกิติพิษคุณดารินด้วยเขาบอกว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะคือความจริงสร้างอะไรก็ก็เป็นบุญกุศลทั้งนั้นนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าโบสถ์เนี่ยค่อนข้างจะสร้างยากเนื่องจากว่าวัดก็มีโบสถ์อยู่แค่โบสถ์เดียวโดยส่วนมากนะฮะมันมันก็โอกาสเขาก็จะสร้างกันเสร็จสมบูรณ์อยู่แล้วเราก็ได้โอกาสเนี่ยที่จะไปเติมเต็มต่อหรือว่าถ้าสร้างหอระฆังก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังสร้างหอฉันก็จะได้อิ่มท้องสร้างกำแพงวัดบ้านก็จะได้ขโมยไม่ขึ้นไม่
ค่ะ อืม
โอ้สร้างทุกอย่างมีความหมายหมดนะก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นก็เชิญชวนอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นวัดช่วยวัดก็ได้นะคะอาจจะเป็นฆราวาสประชาชนไหนๆหลายคนใจบุญชอบทอดพระป่าเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วปกติจะไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ปีนี้ขอสักนิดหนึ่งไปเชียงรายเยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าคนเดือดร้อนพระเดือดร้อนรออยู่นะคะคราวนี้คุณดารินนะสองนาที
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรายังคงขาดทุนทรัพย์อยู่เป็นจำนวนมากเลยสำหรับการบูรณะซ่อมแซมทั้งไม่ว่าเป็นวัดเป็นบ้านประชาชนเป็นโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็สามารถ บริจาคเข้ามาได้ตามหมายเลขบัญชีที่เราขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ถ้าหากว่ามีความประสงค์ อย่างเช่น อยากจะบริจาคเพื่อวัด เพื่อการไหน
อืม
เพราะว่าเรามีหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงเรียนวัด
โรงเรียน ค่ะ
แล้วก็บ้านคนเนี่ยแจ้งเข้ามาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นท่านโอนเงินมาก้อนนี้เนี่ยอยากช่วยโครงการไหน ก็สามารถระบุได้
อืม
อยากได้ใบเสร็จจากโรงเรียน ก็แจ้งได้ เราสามารถช่วยประสานงานและก็จัดการให้ได้ค่ะ
ค่ะหรือใบอนุโมทนาบุญจากวัดก็ได้นะบางทีเขาบริจาคไปให้วัดวัดท่านต้องออกให้อยู่แล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
ตัวนี้ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็อนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะในส่วนของทางมูลนิธิที่อยู่อาศัยที่เข้ามาช่วยกันด้วยขอให้ได้รับเงินบริจาคเยอะๆจะได้เป็นร้อยเจ็ดสิบ
ขอบคุณ
หลังบวกบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทั้งสามท่านมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วยเหลือกันนะคะ แล้วหลังข่าว สิบห้านาฬิกามาติดตามสถานีประชาชนต่อค่ะ